กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเจอกับผมบ๊อบบี้สุดท่อนั้นอีกแล้วมื้อนี้มีเมนูเด็ดสุดๆพี่น้องต้มอึ่งต้มส้มอึ่งใส่ใบบักขามพี่น้องต้มส้มแซ่บๆโอ้เมนูนี่หากินยากเด้อพี่น้องปีละเทื่อก็ว่าได้เฒ่าพ่อเราไปหาไต่มาฝนตกกับแจ่วบักกอกพี่น้องเว้าคือกับเว้าแล้วครับไปดีกว่าข้าวเหนียวเต็มติ๊บหิวข้าวคาแต่เฮ็ดอยู่เดี๋ยวจ้ำแจ่วกันอื้อหือเอาเลยพี่น้องอื้อหือมันนัวแบบสุดยอดเลยพี่น้องโอ้โหเกินคำบรรยายซดน้ำออเจาะพี่น้องสุดยอดสุดท่อนั้นสิมีไข่บ่มีไข่บ่โอ้ย <laughs> โอ้มีไข่พี่น้องแต่ว่าแตกใส่หน้าผมแล้วอืมไข่มันอืมมันมันไข่มันอืมมันพี่น้องสุดยอดเลยนี่บ่ไข่บ่ไข่ได้ทั้งตัวเลยจับมาได้ต้องขังจักสองสามคืนกันเด้อพี่น้องถ้าไม่เกี่ยวมันยังสิบ่แงะส่วนตัวน้ำต้มใส่บ่ต้องใช้หยังหลายอย่างพี่น้องข่าตะไคร้ใบมะกรูดส่ำนั้นแหละเครื่องปรุงก็เกลือรสดีชูรสใบมะขามส่ำนั้นล่ะไข่บ่ไข่บ่รุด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 โอ้ตัวนี้บ่ไข่ว่ะบ่ไข่ บ่ไข่พี่น้องตัวนี้ ไม่ไข่ไม่เป็นไร ราดกับแจ่วบักกอกแจ่วพริกดิบเอ้ยแจ่วพริกป่นนี่สุดยอดเลยพี่น้อง เข้าไปกับต้มเลย อื้อหือ โอ้มัน โอ้เพีย ขอโทษขออภัยคนที่บ่กินอึ่งกินหยังเด้อพี่น้อง ตัวนี้ไข่บ่ บ่ไข่พี่น้อง บ่ไข่บ่เป็นหยัง ราดแจ่วแซ่บคือเก่า ไป ตัวนี้น้อยก่อน ตัวนี้น้อยนี่ มุมคำเดียวเลย ราด ตะไคร้นี่ใส่เป็นกิ่งก้านสาขาจั่งซี้เด้อพี่น้อง มันค่อยหอม ตะไคร้นี่ดับคาวได้ดีที่สุดเลย ราดแจ่วบักกอกเรา อืม เราลืมบอกเออผมลืมเฮ็ดให้เบิ่งว่า ก่อนนำมาต้มนี่ต้องต้มลวกน้ำร้อนก่อนเด้อพี่น้อง ต้องต้มน้ำร้อนละล้างก่อน เป็นการดับคาวด้วยครับ แจ่วมะกอกราดไป ขาดบ่ได้พี่น้องแจ่ว คือมันเข้ากัน โอ้แสดงว่ามีไข่ตัวเดียว <laughs> ขออนุญาตวางไว้นี่พี่น้อง เป็นไข่บ่ดูหรือบ่ไข่ มะกอกโรยซะ ตัวละคำเลยตัวนี้หน่อยสิ ราดเข้าไป แซ่บหลายพี่น้อง น้ำต้มมันก็นัวพอดี ใบขามอ่อน เฮ้ยไข่บ่เฮ้ย ไข่ตัวที่สองพี่น้อง ไข่ไข่ ราดเข้าไป ไข่สองตัว ตัวสุดท้าย ไข่บ่ โอ้ไข่ไข่ อืม ไข่มันมันเลย เดี๋ยวกวกลาดเลย อืม โอ้ย โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอนำเสนอพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนส่ำนี้นะครับ คลิปนี้ก็ขออำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนสวัสดีครับ